เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะทำการรีวิว skin อีกหนึ่ง skin ที่เรายังไม่ได้ทำการรีวิวในกาชาลูกที่ 3 ของซีซั่น11 ฮะและตัวที่เรากำลังจะพูดถึงนั่นก็คือคนเฝ้าสุสานหรือว่าเจ้าแอนดรูนั่นเองฮะเขาจะมาในชุดของพนักงานขับรถไฟหรือรถบัสหรือหลายๆคนก็มองว่ามันเป็นเหมือนชุดนายสถานีของรถโดยสารนะครับผมชุดของเขาฮะจะเป็นชุดออกสีครีมๆฮะเป็นชุดคลุมแบบยาวๆมีเสื้อคลุมฮะติดบริเวณไหล่ฮะเป็นสีน้ำเงินออกเข้มๆนิดนึงแล้วก็บริเวณตรงหมวกก็เป็นหมวกสีน้ำเงินตัดด้วยดำนั่นเองนะครับผมรูปร่างหน้าตาค่อนข้างจะเท่แล้วก็สวยงามมากๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเล่น skin นี้ให้ทุกคนได้ดูฮะเพื่อนๆจะได้ดู movement ภายในเกมว่ามันน่าสนใจขนาดไหนเมื่อเข้าอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ global แล้วเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะสุ่มหาหรือเปล่านั่นเองเอาละฮะถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมพร้อมๆกันเลยครับผม และตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยฮะเราอยู่กับด่านถ้ำทองนั่นเองฮะแล้วนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆของเจ้าแอนดรูหรือคนเฝ้าสุสานของเรานั่นเองนะฮะตอนนี้มีเครื่องถอดรหัสกันอยู่ฮะเราทำการถอดรหัสกันก่อนนะฮะแล้วก็ผมจะหมุนมุมมองให้เพื่อนได้ดูด้วยฮะภายในเกมเนี่ยก็ค่อนข้างจะหน้าตาดีดูหล่อดูเท่อยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าเสื้อที่บริเวณหัวไหล่ของเขาจะแข็งไปนิดนึงฮะเดี๋ยวอนาคตทีมงานน่าจะมีการปรับให้เสื้อมันพริ้วกว่าเดิมนั่นเองทางด้านของชุดนี้คล้ายๆกับชุดของตัวแต่งหน้าศพหรือเปล่าถ้าผมจะไม่ผิดนะมันจะมีอยู่ชุดหนึ่งอ่ะจะมีเสื้อคลุมคล้ายๆแบบเนี้ยคือใกล้เคียงกันมากๆครับผมมีการเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรนิดนึงก็เป็นตัวใหม่ได้แล้วนะโอเคตรงนี้มีเสียงหัวใจดังนะครับผมเราวิ่งวนกันก่อนนะจะเจอกับ hunter ตัวอะไรแล้วเบื่อเจอกับทางด้านของเจ้าปลาหมึกฮะวิ่งวนกันอยู่บริเวณตรงนี้มีไม้อยู่2แผ่นนะตีมาจังหวะนี้ไม่โดนฮะแอนดรูยังวิ่งวนกันอยู่แล้วปลาหมึกยังไงแล้วตียัดเข้ามาก็ไม่โดนอีกแล้วนะครับผมมีแผงไม้กันอยู่พับกันไปก่อนนะฮะทางด้านของ item ประจำตัวฮะเป็นพวกขุดดินฮะเมื่อขุดแล้วจะสามารถมุดไปอยู่ใต้ดินได้นั่นเองตรงนี้วิ่งมาด้านขวาฮะมีไม้อีกหนึ่งแผ่นแล้วปลาหมึกเหมือนจะรีบตีเหลือเกินฮะแล้วตรงนี้เดี๋ยวผมจะขุดดินให้ดูฮะเมื่อขุดดินไปแล้วฮะเราจะมุดอยู่ใต้ดินแล้วเหมือนปลาหมึกจะ blink มาครับผมโอ้โหใช้ blink ไปแต่ว่าเราขุดดินไปก่อนอยู่แล้วฮะ เสียทางด้านของขุดดินไปหนึ่งครั้งแล้วตรงนี้กระโดดข้ามมาแล้วโดนตีไปอีกหนึ่งแผลครับผมต้องรีบไปด้านหน้าโดยด่วนเลยฮะสำหรับเจ้าปลาหมึกฮะเขาสามารถวางหนวดแล้วก็สั่งตีเราได้นั่นเองตรงนี้ไม่เห็นปลาหมึกแต่เสียงหัวใจมันดังเหลือเกินฮะมีการเสกหนวดตรงนี้แล้วจะโดนหรือเปล่าแล้วโดนตบร่วงไปเลยฮะโอ้โหถือว่าโดนเร็วอยู่เหมือนกันสำหรับคนเฝ้าสุสานฮะ จับหิ้วขึ้นมาจังหวะนี้แล้วก็อี้อยู่ใกล้ๆฮะ เจ้างูน้อยหรือว่าเจ้าปลาหมึกของเราฮะจับนั่งมาตาสั่งกันที่เก้าอี้เรียบร้อยคือตอนรหัสเสร็จไปแล้ว2เครื่องฮะเหลืออีกแค่3เครื่องเท่านั้นฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์จีนนะฮะทางหน้าของเซิร์ฟเวอร์จีนก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ฮะไม่รู้ว่าจะ phase เดียวตายเลยหรือเปล่าฮะและปลาหมึกยังยืนเฝ้าอยู่ใกล้ๆฮะมีหนวดดักอยู่ตรงหน้ากันด้วยฮะ โอ้โหยาวๆฮะถือว่าได้ดู movement ไปด้วยแล้วเหมือนจะมีเพื่อนร่วมทีมเข้ามาช่วยตรงนี้เป็นนักบวชจริงแล้วช่วยกันขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยไม่มีไทเทนเนอร์ฮะจะถือว่าค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันสำหรับด่านนี้ฮะถ้าเกิดมีไทมันจะปีนทางหน้าของบันไดไม่ได้ฮะตรงนี้คนเฝ้าสุสานปีนขึ้นมาด้านบนกันก่อนแล้วเจ้าปลาหมึกตามมาอยู่ข้างหลังครับผมแล้วขึ้นมาอยู่ด้านบนตรงนี้ฮะต้องหนีกันต่อนะครับ มีแผ่นไม้กันอยู่ฮะแต่ละด่านแผงไม้มันก็จะค่อนข้างเยอะฮะ ที่ผมพับแผงไม้เนี่ยคือผมจะพับไว้ก่อนแล้วก็จะใช้ทางด้านของการขุดดินแล้วก็มุดทางด้านของแผงไม้นั่นเองตรงนี้วิ่งวนกันไปนะฮะกระโดดข้ามแผงไม้กันไปเอาสปรินต์กันมาก่อนฮะ แล้ววิ่งกันไปต่อนะครับ เจ้าปลาหมึกจะตามหรือเปล่าฮะเสียงหัวใจยังอยู่ใกล้ๆมีแพทริเซียคอย support กันอยู่ถือว่าตี้นี้เล่นค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันฮะมีการถอดรหัสมีการเข้ามา support ช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมตรงนี้เดี๋ยวเราลงลิฟต์กันก่อนแล้วกันนะแล้วเหมือนมันจะเข้าลิฟต์ไม่ได้จังหวะนี้ยังไงปลาหมึกมาต้องขุดดินกันไปก่อนแล้วโดนตบไปอีกหนึ่งแผลฮะป้องกัน damage กันไปแล้ววิ่งกันต่อแยบยาวๆฮะนะบนหญิงครับมีการส่งประตูวับไกลกันมาด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะมีใครรับแล้วหรือยังตรงนี้ก็โดดลงมาก่อนแล้วเสียงหัวใจตึงตังแล้วประตูวับอยู่ตรงนี้จะเข้าทันหรือเปล่าสำหรับทางด้านคนเฝ้าสุสานไหลมาตรงนี้มีด่วนปลาหมึกแล้วยังไงต้องเข้าประตูไปก่อนฮะถึงแม้จะโดนตีร่วงลงไปฮะแต่ว่าแน่ใจเลยฮะว่าจะมีเพื่อนร่วมทีมมาช่วยแน่นอนฮะ ตรงนี้ทำการรักษากันไปฮะแพตตี้เซียฮะทำการถอนหนวดปลาหมึกกันก่อน ส่วนนักบวชหญิงก็ทำการรักษาคนเฝ้าสุสานแล้วครับ ตรงนี้เครื่องถอดรหัสเหลือเพียงแค่2เครื่องหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีมาอีกแล้วครับผม Hunter ไล่ขึ้นมาด้านบนได้อย่างรวดเร็วฮะแล้วอยู่บริเวณด้านหน้าทำลายประตูวับไกลกันไปก่อนแอนดูคนเฝ้าสุสานเห็นอยู่แล้วฮะมีทางด้านของลูกกันอยู่แล้วโดนตบร่วงไปก่อนฮะโอ้โหหนวดปลาหมึกเขายาวจริงๆนะครับผมแล้วปลาหมึกเดินมาแล้วฮะจับหิ้วขึ้นมาฮะจะมีใครหรือเปล่าแพทริเซียเข้ามาสาบแล้วทางด้านปลาหมึกร่วงไปข้างล่างฮะส่วนแอนดูยังอยู่ข้างบนฮะโอ้โหถือว่าช็อตนี้สวยมากๆฮะนานๆผมจะเจอทางด้านของเซิร์ฟเวอร์จีนะฮะที่เล่นดีแบบนี้สักทีฮะ แล้วตรงนี้เหมือนจะหลุดแล้วหรือเปล่าแล้วท่อรับก็อยู่บริเวณตรงนี้ด้วยฮะ เดี๋ยวตรงนี้มีรูด้านล่างครับผมเดี๋ยวเรากระโดดกันไปก่อนนะ เดี๋ยวต้องหาทางด้านของกล่องครับผมหรือหาของกันก่อนเพราะว่าพวกขุดดินเนี่ยเราใช้ไปจนหมดแล้วฮะ แล้วเพื่อนร่วมทีมทำการถอดรหัสกันอยู่ฮะได้ 29% ฮะเจ้าปลาหมึกน้อยฮะทำการ blink ไม่รู้ว่าไล่ใครอยู่เหมือนกันฮะ เดี๋ยวตรงนี้ร่วมไปที่เรียบร้อยฮะสำหรับเพื่อนร่วมทีมของเราฮะส่วนตัวเราทำการถอนหนวดปลาหมึกกันก่อนฮะแล้วเดี๋ยวจะรื้อกล่องตรงนี้ฮะ ขอให้ได้พวกเข็มฉีดยาหรือว่า controller ก็ได้ฮะ จะได้เอามารักษาตัวเองได้นั่นเองครับ ตรงนี้เพื่อนโดนหิ้วลูกโป่งไปแล้วเราจับบัตตาสั่งกันไปนะครับ อีกหนึ่งเครื่องทำการถอดรหัสไปแล้ว 54% รักษาตัวเองกันไปก่อนนะเห็นเงาไกลๆอ่ะน่าจะเป็นแพทริเซียหรือเปล่าฮะ ระหว่างนี้เพื่อนๆก็ดู movement นะดูรูปร่างหน้าตาของเจ้าแอนดูหรือคนเฝ้าสุสานไปด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าจะได้ตัดสินใจได้ฮะเมื่อลูกแก้วมานี่จะสุ่มหรือไม่สุ่มฮะแล้วก็ใครมีความคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ตรงนี้มีเครื่องถอดรหัสกันอยู่มีการช่วยกันไปแต่ไม่มีไทยอีกแล้วนะครับ กดเครื่องกันก่อนนะครับเหลืออีก2เครื่องเท่านั้นฮะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมแล้วฮะเพราะว่าตัวของเราพกไทยมาด้วยนั่นเอง อยู่ด้านบนเนี่ยมีไทยช่วยได้ดีฮะแต่ว่าอยู่ชั้น2หรือว่าชั้น3เนี่ยถ้ามีไทยเนี่ยเพื่อนจะปีนบันไดไม่ได้นะ ตรงนี้เลือดไหลค่อนข้างเร็วอยู่เหมือนกันฮะแล้วมาแล้วครับผมเจ้าแอนดรูหรือคนเฝ้าสุสาน วิ่งกันมานะครับผมจะทันหรือเปล่าแล้วมีแพทริเซียฮะ จะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมเหมือนกันนะครับผมแล้วคนที่นั่งนั้นเป็นตัวอะไรฮะ ไม่มั่นใจเหมือนกันฮะมีการรับประตูวาตรงนี้ฮะ MOBYDICK เข้ามาจะตีหรือเปล่าแล้วปลาหมึกยังไงแล้วตบไปก่อนหนึ่งทีแล้วดึงขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยฮะ มีไทเทนเนอร์กันอยู่นะครับผมกระโดดหนีกันมาก่อนฮะประตูวาร์ปไก่เมื่อกี้อยู่ตรงนี้แล้วเหมือนมันจะหายไปฮะ แพทริเซียมีทั้งหมด2ตัวนะครับผมแล้วก็มีพิเทศ1แล้วก็ตัวของเราเป็นคนเฝ้าสุสานเอ้า แล้วปลาหมึกกดยอมแพ้ไปเลยฮะ เรียบร้อยฮะจบไวเหลือเกินนะ งั้นเดี๋ยวผมจะลองเล่นอีกสักหนึ่งเกมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะได้ดูกันต่อนะครับผมเดี๋ยวเราขอตัดภาพไปที่เกมต่อไปฮะ แล้วเกมนี้ฮะเป็นเกมที่2ฮะเราเลือกมาเล่นทางด้านของ 8v2 กันบ้างนะครับผมจะได้ดูรูปเกมที่ยาวมากขึ้นนั่นเองตรงนี้เราเกิดบริเวณทางด้านของบ้านเล็กฮะตรงไร่ข้าวโพดเดี๋ยวหาของกันก่อนนะครับ สำหรับทางด้านของ 8v2 ฮะก็จะหยิบไอเทมได้2ชิ้นนั่นเองตรงนี้รื้อของกันก่อนนะขอของที่มันมีประโยชน์นิดนึงแล้วกันนะฮะ ดูเสื้อด้านหลังของเขาเนี่ยฮะค่อนข้างจะแข็งมากๆนะครับ ตรงนี้ลื้อๆกันไปฮะเจออะไรหรือเปล่าแล้วเจอมาแล้วฮะเป็นสนับแขนนะครับผมแล้วก็เหมือนจะมีแพทริเซียฮะพยายามที่จะลงมาลื้อกล่องเหมือนกันแต่ว่าเสร็จเราไปก่อนนั่นเองระหว่างวิ่งเนี่ยเสื้อคลุมของเขาค่อนข้างพริ้วนะฮะแต่ไม่ได้ก็ตามมาที่ทำการถอดรหัสหรือว่าลื้อกล่องเนี่ยมันจะแข็งปักแบบนี้เลยฮะเหมือนเสื้อไม่ได้ซักมาแรมปียังไงก็ไม่รู้ฮะ ตรงนี้ทำการถอดรหัสกันไปฮะเสียงหัวใจดังตึกตักตึกตักตรงนี้เจอตัวอะไรฮะมันจะเป็นตัวจรวดฮะแอบกันก่อนนะครับผมแพทริเซียโดนไปก่อน1แผลนะครับผมมีการกระโดดข้ามกันไป จรวดฮะ smiley face ฮะยังอยู่ใกล้ๆเสียงหัวใจยังคงเต้นแรงฮะอีกตัวหนึ่งเป็นปลาหมึกฮะ แล้วยังไงแล้วเหมือนจะไปแล้วหรือเปล่ามีการรับวาประตูไกลอยู่ตรงนี้ด้วยฮะ ตรงนี้ก็ดูรูปร่างหน้าตาฮะมองๆไปมันก็หล่อดีมันก็เท่ดีฮะแต่ดูเหมือนทางด้านของใบหน้าเขาจะซีดไปนิดนึง กดเครื่องกันไปนะครับผมวนๆกันมาคุณหมอฮะทำการปั่นยัดทั้งที่มีหนวดอยู่ใกล้ๆเลยฮะแล้วก็มีทางด้านของนักบวชหญิงฮะทำการถอนหนวดกันอยู่ ตรงนี้เราทำการถอดรหัสกันไปได้ประมาณสัก 60% แล้วฮะ แล้วเพื่อนร่วมทีมของเราทำอะไรกันอยู่ฮะส่วน Hunter ฮะ น่าจะไล่ใครอยู่สักคนอาจจะเป็นแพทริเซียก็ได้นะเพราะว่าเขาโดนตีไปแล้ว2แผลนะฮะมีการ blink มีการแฟกกันไปฮะแล้วโดนตบรูปไปเลยฮะ ตรงนี้เสร็จแล้ว1เครื่องแล้วแพทริเซียฮะเข้าประตูวับไกลไปตรงนี้ฮะทำการรักษากันไปก่อนนะฮะ คนเฝ้าสุสานรั้วเจ้าแอนดูนั่นเองอีกหนึ่งเทคนิคฮะก็ทางด้านของเจ้าแอนดูเมื่อทำการขุดดินฮะหากอยู่บริเวณชั้น2หรือว่าด้านบนชั้น1ด้านล่างมีชั้นใต้ดินเนี่ยเขาสามารถมุดดินลงไปชั้นล่างได้ฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันตรงนี้ทำการรักษาเพื่อนแบบเต็มหลอดกันไปก่อนนะฮะ ผิวกันไปฮะหาเงินกันด้วยนะครับ ทางด้านของโหมด 8v2 ฮะก็จะมี item มากมายให้เราได้ซื้อใช้นะครับผมโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเล่น Survivor ผมก็จะเล่นทางด้านของรองเท้าก่อนนะจะทำให้เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น ตรงนี้ทำการถอดรหัสกันต่อครับเพื่อน มีทางด้านของแพทริเซียฮะทำการถอดรหัสร่วมกับเราอยู่ฮะ ส่วนเพื่อนร่วมทีมคนอื่นก็โดนตบร่วงตบร่วงเป็นว่าเล่นแล้วอีกหนึ่งคนฮะร่วงกันไปฮะ เครื่องถอดรหัสเสร็จไปแล้ว2เครื่องครับผม ก็จะให้เพื่อนได้ดูทางด้านของ movement ต่างๆนะครับผมก็มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะ แล้วตรงนี้เห็นเงาไกลๆฮะเจ้าปลาหมึกเหมือนจะไล่ใครอยู่สักคนฮะ อยู่ตรงปู๊แล้วเครื่องเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องฮะส่วนแพตตี้แพทริเซียฮะน่าจะไปซื้อของคอย support เพื่อนร่วมทีมฮะหน้าที่ของเจ้าแอนดรูคืออะไรบ้างฮะก็เข้าไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมก็ได้เวลานั่งเก้าอี้นะครับผมเอาไปจุกก็โอเคอยู่นะสำหรับเจ้าแอนดรูนะฮะ อันนี้กดไปได้ 50% แล้วฮะเมื่อกี้มีระเบิดไป1ครั้งด้วยฮะ แล้วเครื่องไปค่อนข้างเร็วฮะเสร็จไปแล้ว4เครื่องฮะเครื่องของเราจะเสร็จเครื่องที่5ครับ กดกันไปชิวๆฮะ ทางด้านของเสื้อของ อีซอฟคราวเนี่ยตัวช่างแต่งหน้าศพเนี่ยก็แรกๆมาก็เป็นเสื้อคลุมแบบแข็งๆแบบนี้เหมือนกันแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะพิ้วแล้วนะฮะ เดี๋ยวทางด้านของแอนดรูเนี่ยก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนตามกันไปนั่นเอง เพื่อนกำลังจะตาย1คนฮะเป็นนักบวชหญิงครับผมจะมีใครช่วยได้หรือเปล่าฮะเหลือเวลาอีกประมาณ10วินาทีฮะแล้วมีคนเข้าไปอยู่ใกล้ๆแล้วโดนตบร่วงไปอีกหนึ่งฮะ ส่วนเครื่องของเราก็ใกล้จะเสร็จฮะ 90% 95% แล้วก็เรียบร้อยฮะเสร็จอีกหนึ่งเครื่องเดี๋ยวเราไปซื้อของกันก่อน ของที่ผมจะซื้อก็ส่วนใหญ่ก็จะซื้อรองเท้าครับผมแล้วก็จะซื้อปืนนะฮะแต่ตอนนี้เรามีสนับแขนกันอยู่นะฮะเดี๋ยวอาจจะซื้อแค่รองเท้าก่อน กิ้งกริงกิ้งกริงมาดูฮะของมีให้เลือกสรรมากมายฮะ รองเท้า 4,000 นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปคอย standby รอช่วยเพื่อนร่วมทีมฮะ แล้วตรงนี้จะอุ้มกันแล้วหรือยังแล้วอุ้มขึ้นมาแล้วมีการวางลงไปฮะ ไม่รู้ว่ามีใครคอย support อยู่หรือเปล่าแล้วเป็นเหมือนคุณหมอนะครับผมมีการสับเข้าไปแล้วยังไงตีไปจังหวะนี้ร่วงไปอีกหนึ่งฮะคุณหมอ ปลาหมึกบอกเลยว่าเก็บชาร์จแบบรัวๆครับผมปลดล็อก skill กันแล้วด้วยฮะ ตรงนี้จะหิ้วขึ้นมาเราไม่ได้เอาปืนมาถ้าเกิดปืนมาจะยิงได้ฮะวิ่งวนใกล้ๆกันก่อนฮะรอดึงขึ้นมานะครับผมแล้วจังหวะนี้เอาแล้วยังไงฮะจรวดบินไปเลยฮะแล้วโดนตบไป2แผลเลยครับผม MOBYDICK ตรงนี้ต้องใช้ Iron Dash หนีไปก่อนแล้วฮะแล้วก็จะขุดดินอีกหนึ่งครั้งฮะเพื่อทำการหลบ damage นั่นเองฮะเรามี Joker ไล่ตามจี้ตูดกันมานะฮะวิ่งวนแผงไม้แล้ววิ่งวนกลับมาทำให้เขางงฮะแล้วตีจังหวะนี้ไม่โดนฮะวุดไปหนึ่งแล้ววนมาอีกหนึ่งรอบใช้ step เดิมแต่รอบนี้ไม่ได้ผลฮะ Joker รู้แก้วฮะแล้วยังไงฮะอยู่ข้างหลังเสียวหัวใจเต้นแรงเหลือเกินฮะปลาหมึกก็มาครับผมไล่กันไปแล้วจรวดมาไกลๆยังไงจะโดนหรือเปล่าเรียบร้อยฮะ โอ้โห คือแบบว่าช็อตที่2ถ้าเกิดเราไม่วกไปนี่คือน่าจะไม่โดนนะ แล้วปลาหมึกจับหิ้วมาเลยเก้าอี้อยู่ไม่ได้ไกลมากฮะปัดตาสั่งกันไปฮะแล้วจะมีแผงเหล็กมากั้นไว้ด้วยฮะ ต้องรอระยะเวลาประมาณ30วินาทีฮะแล้วก็มารอลุ้นกันด้วยฮะว่าเพื่อนจะมาช่วยหรือเปล่าฮะ เหลือเครื่องถอดรหัสเพียงแค่2เครื่องฮะเครื่องไปค่อนข้างเร็วฮะแต่ตอนนี้เริ่มจะช้าเริ่มจะ slow แล้วฮะ นั่งรอกันไปฮะได้ดู movement กันนั่งเก้าอี้กันด้วยนะฮะจริงๆก็ไม่อยากจะนั่งให้ดูแล้วครับผมแต่ว่าบังเอิญมันหนีไม่พ้นนั่นเอง ตรงนี้เรารอกันสักครู่หนึ่งฮะ ประมาณ10วินาทีจะมีใครมาช่วยหรือเปล่าโอ้โหแล้วออร่าแต่ละคนอยู่ไกลมากฮะ อยู่โซนเรือกันหมดเลยฮะ3 2แล้วมีคุณหมอฮะมาช่วยเอาไว้ฮะโอเคเดี๋ยวเราหลบมุมกันก่อนฮะเดี๋ยวให้หมอทำการรักษานั่นเองโอเคฮิวเลยพี่ สวยหมอจะฮิวเร็วอยู่แล้วฮะแล้วเหมือนจะมีเจ้าปลาหมึกมาอยู่ใกล้ๆต้องฉีกหนีกันไปก่อนฮะขุดดินกันไปฮะสำหรับการขุดดินมันก็จะกัน damage ได้1ครั้งนั่นเองตรงนี้สิ่งก่อสร้างค่อนข้างเยอะนะฮะเดี๋ยวเราจะหลบมุมแล้วก็จะวกกลับทางเดิมนั่นเองเดี๋ยวเราหักขวาตรงนี้ก่อนแล้ววนกลับมาแล้วยังไงปลาหมึกหลงหรือเปล่าแล้วเหมือนจะหลงไปเลยฮะ แล้วยังหาตัวเราไม่เจอแล้วคุณหมอสวัสดีครับขอโทษด้วยที่พาบาทามาให้ฮะวิ่งวนกันไปแล้วปลาหมึกยังตามกันอยู่มีซอกอยู่ด้านหน้าฮะเดี๋ยวเราแอบกันก่อนแล้วกันนะ ให้เขาหลงครับผมให้เขางงฮะแอนแน่แล้วตีเข้าไปฮะ ตรงนี้ไปโดนทางด้านของคุณหมอแล้ววนกลับมาอีกหนึ่งรอบฮะสำหรับMOBYDICK และตัวนี้ชาร์จหมดแล้วฮะต้องลุกขึ้นมาก่อนนะฮะ แล้วก็มีตู้ซื้อของกันอยู่ด้วยใกล้ๆฮะเดี๋ยวเราซื้อของกันก่อน แน่ต้องซื้อปืนแล้วฮะรอบนี้แล้วก็ซื้อเป็น controller ก็ได้ฮะจะได้ทำการรักษาตัวเองได้นั่นเอง ตรงนี้ขอปืน1กระบอกฮะ 3,000 ฮะแล้วก็ controller 2,000 โอเค เรียบร้อยฮะตอนนี้เครื่องถอดรหัสเหลือเพียงแค่เครื่องเดียวแล้วฮะ วนมาตรงนี้ฮะแล้วก็เดี๋ยวเรียกไอ้จ่อยนะครับทำการรักษาตัวเองฮะ2ขั้นครับ ตรงนี้มีเพื่อนร่วมทีมโดนจับนั่งไปอีกหนึ่งฮะเป็นนักบวชหญิงฮะ นั่งกันไปก่อนนะครับผมแล้วก็มีคนรอช่วยอยู่ด้วยฮะส่วนตัวเราฮะทำการรักษาตัวเองกันก่อนฮะอย่าเพิ่งซ่านะบาดเจ็บอย่างนี้อย่าเพิ่งซ่าฮะไอ้จอยทำการรักษากันไปฮะ skill check ขึ้นมาฮะเดี๋ยวเรากดกันไปก่อนฮะ แล้วดูจากเงาฮะ Joker กำลังไล่ใครอยู่บริเวณหินใหญ่ฮะส่วนบริเวณคนที่นั่งเก้าอี้ก็มีปลาหมึกอยู่ด้วยนั่นเองเดี๋ยวเราแวะซื้อของกันนิดนึงฮะเดี๋ยวผมซื้อเป็น Lucky แล้วกันนะ จะได้พุ่งไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมได้หรือว่าเอาไว้หนีก็ได้ฮะ 2,500 โอเคเรียบร้อยฮะสลับ item ครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนร่วมทีมแล้วฮะ ตรงนี้เหลือแค่เครื่องเดียวฮะไม่รู้ว่ามีใครรอจุดหรือเปล่าหรือเครื่องใกล้เสร็จหรือยังฮะตรงนี้มี Joker อยู่ด้านหน้าเลยมีการจุดเครื่องไปเลยฮะมีคนร่วงไปอีกหนึ่งครับผมแล้วลุกขึ้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยฮะ วิ่งวนกันก่อนฮะเดี๋ยวต้องไปเปิดประตูฮะเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมน่าจะออกได้กันอยู่นะ แต่ก็เดี๋ยวเราวิ่งไปดูก่อนฮะว่าประตูจะเปิดแล้วหรือยังหรือว่ามีใครมาหรือเปล่าฮะ วิ่งกันไปฮะเกมนี้ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะก็เพื่อถอดรหัสค่อนข้างเร็วฮะแล้วก็ hunter ไม่ค่อยไล่เราเท่าไหร่ ตรงนี้เดี๋ยววิ่งรอ standby เพื่อนหน่อยแล้วกันนะเผื่อใครร่วงใครล้มใครโดนจับนะฮะ ด้านขวามือฮะมีการช่วยกันขึ้นมาแต่ก็โดนตบร่วงไปอีกทีนึงฮะ บอกเลยโดนจับนั่งรอบนี้ก็น่าจะไม่รอดแล้วฮะเดี๋ยวเราฉีกไปที่หินใหญ่ดูฮะว่าจะช่วยเหลือใครได้หรือเปล่าแต่ว่าน่าจะรอดได้แบบชิวๆฮะ ก็ถือว่าได้ดูรีวิวกันแบบจุใจไปเลยฮะ2เกมนะฮะ เกมแรกเนี่ยมาค่อนข้างดีนะเกมค่อนข้างสนุกนะครับผมแต่ว่า Hunter กดยอมแพ้ไปเฉยเบยฮะสำหรับเกมนี้ Hunter ทำการ teleport มาฮะเดี๋ยวเราใช้ลูกลักบี้ฮะหนีก่อนละกันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับผม วิ่งไปให้ใกล้กับประตูไร่ข้าวโพดมากที่สุดฮะแล้วมีคนออกประตูไปแล้วด้วยฮะตอนนี้ตายไปแค่2ฮะน่าจะรอดได้6คนนะฮะ โอเคตรงนี้น่าจะชิลอยู่ครับผมไม่รู้ว่าเปิดหรือยังเดี๋ยวลองวิ่งดูก่อนนะ และตรงนี้ยังไม่ได้เปิดฮะไม่มีใครอยู่ฮะ ทำการกดเครื่องกันไปนะครับผมแล้วก็ประตูที่เปิดแล้วก็เป็นบริเวณทางด้านของหินใหญ่หรือว่าท้ายเรือนั่นเอง นี่คือการรีวิวฮะทางด้านของ skin แอนดรูนะฮะ skin ใหม่ล่าสุดของเขาจะเปิดให้สุ่มกาชาในวันพฤหัสบดีที่กำลังถึงที่เซิร์ฟเวอร์ global นะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยวันนี้น่าจากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามMOBYDICK Channel ไว้ด้วยวันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ